นี่คือร้านพิซซ่าแป้งสดที่ซ่อนอยู่ในนาคนิวาสเจ้าของก็คือดีเจเดสุดหล่อร้าน App.bangkok และพิซซ่าที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นพิซซ่าทอฟเฟิลกลิ่นหอมๆแป้งหนานุ่มสุดๆและพิซซ่าซีฟู้ดรสชาติเข้มข้นต่อกันด้วยซุปทอฟเฟิลกลิ่นหอมๆเตะจมูกและสปา spicy sausage รสชาติจัดจ้าน
อย่างแรกเลยเราถ่าย insert ไปแล้ว นี่คือซุปทรัฟเฟิลที่ด้านบนเนี่ยเขาจะเหมือนเป็นแป้งพัฟเขามาโปะไว้แล้วแหวกดูนะ นี่ดูดิ ดูความข้นดิ คือตอนเราแหวกครั้งแรกคือกลิ่นแบบกลิ่นทรัฟเฟิลคือเตะจมูกเลยอะคำแรกเรียกน้ำย่อย กลิ่นทรัฟเฟิลหอมมากเขาใส่ทรัฟเฟิลมาเยอะมาก แล้วตัวซุปครีมเขาเนี่ยมันจะมีความแบบละมุนละมุนไม่ได้เค็มมาก มีความเค็มเล็กๆ แล้วก็หอมเน้นหอมไปที่ทรัฟเฟิลอย่างเดียวเลยเขามีแป้งพับใช่ไหมแล้วก็แป้งพับเขามาจุ่มทรัฟเฟิลอย่างนี้ สวรรค์เลยคือตัวแป้งด้านบนเนี่ยมันจะมีความกรอบๆหอมๆด้านใต้ผิวมันจะมีความนุ่มๆเอามาจุ่มกินกับซุปครีมทรัฟเฟิลโคตรดีเมนูนี้ต้องสั่งนะไอ้ที่เราสั่งมาเนี่ยสี่ห้าอย่างเนี่ยคือต้องสั่งโหซุปทรัฟเฟิลร้านนี้ดีมากนานๆเราจะได้กินซุปทรัฟเฟิลที่แบบทรัฟเฟิลจริงๆอ่ะ ก็กินแล้วแบบกินอยู่ตรงเนี้ย ตลบอบอวนอะสวรรค์ของคนรักทรัฟเฟิลถ้าซุปครีมทรัฟเฟิลอร่อยขนาดนี้นี่เลยพระเอกของเราที่ทำให้ผมได้มากินร้านนี้ก็คือพิซซ่าหน้าทรัฟเฟิลคือน่ากินมากตัวแป้งเนี่ยเอกลักษณ์ตัวแป้งเขาจะมีความแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะจะเป็นอบด้วยเตาถ่านแล้วแป้งสไตล์มันจะเป็นสไตล์แบบนาโปลีสไตล์พิซซ่าอิตาเลียนแท้ๆเออที่มันจะไม่ใช่พิซซ่าแบบเจ้าเจ้าประจำที่ขายบ้านเรานะให้ดูให้ดูให้ดูแป้ง นี่ให้ดูแป้งข้างในแป้งข้างในมันจะเป็นเป็นพองๆนุ่มๆแล้วหน้าพิซซ่าจะเป็นอย่างนี้ จะใส่ทรัฟเฟิลมาแบบจุกๆ ทรัฟเฟิลโคตรหอมชีสดีมากเลยตัวชีสดีส่งตัวทรัฟเฟิลทรัฟเฟิลเนี่ยมันหอมอยู่แล้วมันหอมแบบเตะจมูกแล้วตัวชีสก็จะได้แบบได้เคี้ยว texture ชีสเหมือนเขาใส่ชีสหนาหนาจนแบบได้เคี้ยวจะมีความเค็มๆมาจากชีสแต่พิเศษคือตัวแป้งตัวแป้งเขาโคตรดีเลยทุกคน เออดูดิดูความเหนียวนุ่มดิเหนียวกว่านี้อีกนิดก็เป็นชีสแล้วอ่ะเออ คือมันเป็นพิซซ่านุ่มๆหอมๆมีกลิ่นไม้หอมๆจากถ่านด้านล่างก็จะมีความแบบไม่ไหม้ของกลิ่นพิซซ่าเออคืออุ๊ยดีมากเลยเป็นร้านพิซซ่าเจ้าที่แป้งโคตรดี ถ้าใครสายแป้งใครชอบกินแป้งแบบนุ่มๆละมุนละมุนร้านนี้ตอบโจทย์บอกเลยหยุดไม่อยู่สตาร์ทเครื่องเลยไปต่อมากันที่พิซซ่าอีกหน้าหนึ่งอันนี้จะเป็นพิซซ่าหน้าซีฟู้ดนะดูหน้าเขาดีแบบฉ่ำมากเลย อืม อืมของกินร้านนี้มันแซ่บขนาดนี้จะผอมได้ยังไงพิซซ่าซีฟู้ดร้านนี้มันจะมีความแบบเนื้อสัมผัสแรกอะซอสที่เขาใส่มันจะมีความออกเปรี้ยวๆนิดๆเพื่อมาตัดกับซีฟู้ดแล้วก็กินกับตัวแป้งพิซซ่านี้เข้ากันมากเลยเออผมตะกี้ผมได้กินเป็นชิ้นหมึกหมึกก็ยังมีความสดมีความเด้งอยู่ อืมเกือบต้มยำแต่ไม่ใช่นะเพราะว่ามันได้ความเปรี้ยวแบบเปรี้ยวจากมะเขือเทศอะแต่มันไม่ได้เผ็ดไม่ได้เค็มได้ความเปรี้ยวหอมๆเออก็ดีเรากินขอบแป้งพิซซ่าเหลืออย่างนี้ใช่ไหมเราลงกับตัวซุปครีมทรัฟเฟิลเลยอืม combo กันไป หอมและนี่คือสปา spicy sausage เออก็จะเป็นสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งเส้นดูมีความแบบเหนียวเหนียวนะ อืม อืมเนี่ยอีกสักทีเดี๋ยวไม่รู้รส อืมเป็นสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งที่รสชาติโคตรจัดจ้านคือตอนแรกอ่ะผมคิดในใจมันเป็นเมนูสปาเกตตี้ spicy ใช่ไหมเราก็คิดสีมันไม่เห็นเผ็ดเลยมันดูแบบสีแบบดูจืดๆแต่พอกินเข้าไปอุ้ยรสชาติถึงมีความเค็มมีความนัวแล้วแล้วความเผ็ดจากพริกหอมมากคือมันไม่ได้เผ็ดแบบซี้ดซ้าดแต่มันมีความรสชาติแบบจัดจ้านและแซ่บอ่ะอย่างผมเห็นแล้วตอนแรกเรายังไม่เห็นมาพอเราคลุกไปคลุกมาเริ่มเห็นพริกซึ่งพริกแห้งเขาใส่มาเยอะมากเลยนะในจานเนี่ยเห็นไหม อุ๊ยอร่อยอันนี้อร่อยเลยแล้วตัว sausage เขาเนี่ยเขาใช้หมูมาบดเองเว้ยมันเป็น feel กลิ่นรสชาติเป็นไส้กรอกแต่รูปร่างมันคือแบบหมูบดปั้นเองแต่รสชาติคืออร่อยเลย เราไม่ได้คาดคิดว่ารสชาติมันจะจัดจ้านแบบคนต่างชาติมากินนี่ผมรู้สึกว่ามันเผ็ดเลย อืม โคตรดี
อันนี้เปิดด้วยสปาเกตตี้เลย
เลย
น่ากินมากดูพริก
โอ้สปาเกตตี้อร่อยมากสปาเกตตี้อร่อยจริงโอ้ย
หรอ
อืมขนาดกินแล้วยังซีดตาม คำเบอเริ่มเลยว่ะ
โห
เป็นไง
รสชาติไม่เหมือนหน้าตาเลย
เออคือดูหน้าตาคิดว่าจะรสชาติกลางๆกลมกล่อมกลมกล่อม แต่ไม่ใช่นะเออ
อืม เผ็ดเลย
รสชาติจัดจ้านนะคือสีมันไม่ได้จัดจ้านอ่ะมันไม่ได้ออกสีเว้ยแต่รสชาติคือมันออกเว้ยดูดิอือ
อืม ว้าว เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมแล้วจังหวะเนี้ยเส้นคือแบบ
เออ
al dente ดีมาก
อืม
พริกแห้ง
เราหยุดแต่สปาเกตตี้เรากินเมนูอื่นดูบ้างอ่ะซุปครีมทรัฟเฟิลโหเราจะตักเป็นช้อนเลยนะอืม
อื้อหือ
อือ
สวรรค์
เออสวรรค์จริง
หอมมาก
เป็นสวรรค์ของคนรักทรัฟเฟิล
หอมแบบหอมมากโห
พิซซ่าทรัฟเฟิลบ้าง โอ้ย
ลากมา
ดูดิดูนี้คือเนื้อทรัฟเฟิลนะเนี่ยความพิเศษของตรงแป้งเว้ย ผมชอบแป้งแนวนี้มากเลยอ่ะเออ
เขากินหน้าแล้วเหลือขอบไปให้นะ
อ่ะเอาได้หมดอ่ะอย่างน้อยมีกลิ่นทรัฟเฟิลติดยังดีวะ
โอ้โหอยากจะตะโกนอ่ะ
เฮ้ยอย่าตะโกนเลยแต่หอมนะหอมจริงหอมจริง
หอมหอมคือเป็นทรัฟเฟิลแบบทรัฟเฟิลตะโกนอ่ะหอมแบบหอมมาก
เออ หอมเวอร์มาก
อื้อหือ บอกเลยนะใครรักทรัฟเฟิลนะห้ามพลาดร้านนี้เลยจริงๆ
ปิดท้ายกันด้วยขนมหวานทารามิสุบอกเลยว่าหอมเข้มข้นสุดๆ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากมาลองกินร้าน เอ พี พี Bangkok ร้านที่อยู่นาคนิวาสเดี๋ยวผมทิ้ง location ไว้ให้ บอกเลยใครสายพิซซ่าแป้งหนานุ่มทอฟเฟิลหอมๆนี่ไม่ควรพลาด